<coughs> มา อ่ากราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมเราอยู่กันในศึก WrestleMania ครั้งที่ สามสิบ นะครับอ่ามา วันนี้มาเล่นเออถือว่าเป็น สอง ตัวพิเศษนะที่เราต้องซื้อชุด WrestleMania สี่สิบ เท่านั้นนะถึงจะมีให้เล่นนะครับผมเนาะมา ก็คือ Triple H นี่ อันนี้เป็นชุดที่เขาขึ้นปล้ำในศึก WrestleMania สามสิบ เนาะที่เจอกับเดเดียลไบอันนะนี่ฮะเป็นชุด The King สีทองเออฮะ เห็นไหมเท่อะของจริงนี่จะมีสาวๆช่วยเปิดนะสาวๆนั่นก็นะ นักมวยปล้ำนะเออเนี่ยอ่ะอันนี้มาคนเดียวฮะแกะเอง ชุด WrestleMania สี่สิบ ที่มีก็มีสี่ตัวนะเออ นี่ The King นะ การเปิดตัวแล้วก็ชุดนี้ต้องซื้อชุดนี้เท่านั้นนะอ่ะ มา ทรงถอด มงกุฎและหน้ากากแล้ว แล้วก็แปลงร่างเป็น The Game นี่คนดีคนเดิมเนี่ยฮะ เอาแมชกำหนดหนึ่งยกจากกรีนวิชคอนเนติคัตสองร้อยหกสิบห้า ปอนด์ The Game Triple H นี่มา อันนี้ผมเล่นเป็น The Game ด้วยเออบอกไว้ก่อนนะ แชมป์ ดับเบิลยู อี นะ แชมป์เฮฟวีเวทนะ Hall of Fame ปี สองพันสิบเก้า นะในนามของ ดี เอ็กซ์ นะเข้ากับเพื่อนๆนะ คนนี้นี่จะได้ King of the Ring ปี เก้าสิบเจ็ด นะฮะ แต่กิมมิค The King เนี่ยเขาจะใช้หลังๆแล้วนะ รู้สึกว่าจะใช้ เป็น The King น่าจะช่วง WrestleMania ยี่สิบสองนะเออยี่สิบสอง แล้วก็เปิดตัวก็จะอลังการเรื่อยๆนะปัจจุบันนี้ไม่ได้ปล้ำแล้วนะไปเป็นผู้บริหารแล้วนะ retire ไปแล้วล่ะเรื่องของเรื่องนะ สำหรับป๋าฮันเตอร์นะ มาวันนี้มา นี่มา ใส่ชุดปล้ำในในศึกนี้เลยนะ นี่อนาคตนี่ Hall of Fame เดี่ยวๆได้แน่นอนนะฮะแต่ยังว่านะเขาเป็นผู้บริหารจะให้ตัวเองเดี่ยวๆก็กระไรอยู่นะตอนนี้ก็รับในนามของ ดี เอ็กซ์ ไปก่อนแล้วกันนะ ป๋าพอเออ พอลเลแว็กซ์นะ มา เมื่อกี้ King of King Triple H ใช่ไหมเจอกับนี่เลย Macho King เออ นี่ อู้เยี่ย นี่ จากฟลอริดานะสองร้อยหกสิบเก้าปอนด์ Macho King Randy Savage นะนี่ตัวพิเศษอีกตัวนะ จริงๆเนี่ยตัวพิเศษอะแต่การเดินการเปิดตัวการอะไรก็เหมือนตัวตัวปกตินะเออจริงๆเรา custom ชุดเราเองก็ได้นะเออแต่ Triple H นี่การเปิดตัวนี่จะเฉพาะตัวหน่อยนะสำหรับไอชุดเมื่อเมื่อสักครู่นี้แหละเนาะ อันนี้จะเหมือนจะเป็นชุดเปิดตัวตอน WrestleMania ครั้งที่หกเนอะที่เจอกับ อเมริกันดรีมนะ ดัสตินโรนี่อู้เย่ แหมถ้ามีควีนอลิซาเบธมาด้วยนี่จะเท่มากเลยนะเออนะ วันนี้มาเดียวๆแหละเออมา
As well. That's
เหมือนชุดพิเศษนี่จะมีสี่คนนะฮะเออเหมือนจะมี ห้าคนสี่มีผู้หญิงอีกผู้หญิงอีกสอง แล้วก็เรมิสริโอ อีกหนึ่งนะเออเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะ วันนี้เอา King เจอ King นะราชาเจอราชานะ Triple H เจอกับ Macho King Randy Savage อ่ะอันนี้ผมเล่นเป็น Triple H นะฮะเดี๋ยวรอเจ้ารอ
Triple H is in the ring. It's all about
นี่เขาลอยไปก่อนนี่ระดับ Legend ยากสุดนะค่าพลัง Triple H อยู่ที่แปดสิบเก้านะส่วน Macho Man อยู่ที่แปดสิบแปดนะเออค่าพลังนี่
Triple H will go.
สูสีแล้วเออถ้าแพ้อย่าว่ากันเด้ออืมมา อืมมานี่
To make any sense.
มาโชแมนนี่อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เหมือนกันนี่
Certainly isn't we've seen
Hall of Fame ปี สองพันสิบห้า นะ
to his friends. You know, it's always sort of Mardi Gras of sorts when W W E comes to New Orleans.
เอ อ ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วนะเออนักมวยปล้ำ
City every time.
ในตำนานยุค
And
น่าจะยุค Golden Era ใช่ไหมเออ
Only
นี่ไงเราเอ้ยโดนอีกแล้วกู
gyms at one A M while the party's going down.
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาแต่โมโมทีไรโดนทุกที
Can't skip.
King of the Ring ปีเก้าเจ็ดเด้อเฮ้ยไม่ใช่ดิปีแปดเจ็ด เก้าเจ็ดบันทิปเปอร์เฮดเฮ้ยเอ้ยโหไม่ทันเลย
It doesn't matter if you're on the outside of the ring.
The Macho King Randy Savage
There is no place safe.
สมัยก่อนนี่เขาซีกับเอ่อเจ้าของมากฮะซี กับ
I don't think I'm telling tales out of turn by saying that
ตาวินมากนะสำหรับ Macho Man นะ
Triple H loves being in control during a match.
แต่ช่วงนั้นก็ Macho Man ก็
Thrives when that's the case.
เนาะไปหนีวินไปอยู่กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เออก็เลยงอนกันยกใหญ่เลย
At the pace that works best.
ก็เลยไม่ได้กลับมา ดับเบิลยู อี อีกเลยนะ
Right out of ringside
จนกระทั่ง เสียชีวิตแล้วก็เพิ่งได้เข้า Hall of Fame นะเออ
Climbing up
มาเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศอกบินอย่าเพิ่งยุอุ้ย เฮ้ยอันนี้ศอกธรรมดาไม่ใช่ศอกบินว่ะเออนี่ไม่ใช่ทำให้ตายนะอย่าเพิ่ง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 เอาเข้าตัวเกมดีกว่าฮะ
Starting to build.
แพรมมาเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวไม่นี่โดนแกทำไมมันโดนอย่างเดียวเลย headlock ผ่านอันนี้ไม่โดนเว้ยศอกมา
Picked apart here.
จับไม่ได้เฮ้ยโอ้ย
Triple H
Macho Man อัดอย่างเดียวเลยอะไรป๋าอะไรป๋าฮะ อะไรป๋าฮะ
Counters.
มานี่เอ้ยเนี่ยจังหวะมันไม่ได้มานี่เอาไม้เหวี่ยงไปนู้นไปไหนเราจับ sidewalk backbreaker โดย Triple H มา เออหนีหนี มาลงไปตั้งหลักกับป๋ามานี่ทุบอืมอืมเฮ้ยมาโชแมนสวนสวนเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น เอาเหวี่ยงไปอัด turnbuckle ไม่โดนไม่โดนเว้ยมา นี่ไงเข่ากระแทกเข่ากระแทกมา มาอยู่เฉย
Uh-oh, position in.
อยู่เฉยกระโดด
Measure.
เข้ากระแทกอีก
Nice knee drop to the
เออที่มาโชแมนไม่ได้กลับมาวินเขาบอกว่าเออเขาผิดหวังกับมาโชแมนมากเขาว่าเพื่อนรักนี่ไม่คิดว่าจะหักหลังไปย้ายฝั่งนู้นนะ ตอน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ล่มสลาย <coughs> มาโชแมนก็เลยแบบ
To the spine with
ก็เลยไม่ได้กลับมานะเออ
vicious.
เขาว่าอย่างนั้นนะเออเราก็ไม่รู้
What?
ตื้นลึกหนาบางนะเออ ก็ทืบเว้ย เอ้ยแก้ทันแก้ทันแรงหนามาเตะเข้ากลางหลังมาถือว่าโด่งดังมากนะในยุคนั้นนะมาโชแมนมา มานี่จับไม่มันจับไม่โดนตลอดเลยเวียงอ่ะเธอไม่โดนไม่โดนเว้ยใจเย็นป๋าฮะ มานี่อืม
He's got that boot.
อืมเจ้าของผู้นำแฟชั่นอีกคนนะ
All's fair in love and war, gentlemen.
นี่อ่ะ นี่ไง
I saw nothing but effective offense.
King of the Ring ด้วยกันทั้งคู่มา ราชานี่ King of King King of King แต่ทิปเปอร์เฮดนี่เขานานๆจะเขาจะแต่งเป็นราชาตอนที่เปิดตัวในเรสเซิลเมเนียมากกว่านะไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวมุตโมะมาโชแมนบอกมานี่มานี่ไปไหนอะไรป๋าฮะอัดอย่างเดียวเลยแมตช์นี้ไม่อ่อนให้ผมเลยนะป๋ามาฮะ วันนี้มาโชแมนนี่ขอท่านเซนโอลงมาหนึ่งวันนะเออขอท่านไคโอชินจับนี่ ไคโอชินนี่ spinebuster มาโยเฮ้ยอุ้ยลุกไวมากไวมากอะไรเออแก้ทันเว้ยมาเตะดีกว่ามาเสียบเข้าล็อกเลยใส่อาหารหมาดีกว่ามาเฮ้ยปิดเกมไปให้ไวๆเหมือนมาโชแมนจะเก่งเกินนะ
Changer.
เฮ้ยโอ้โหลุกอย่างไวอะ ลุกอย่างไวอะมานี่ทำไมลุกป่าลุกไวอย่างนี้นะเมื่อกี้เพชรดีกีนี่ไม่ใช่ท่าธรรมดานะป๋าจับยกขึ้น back suplex เออเอาแขนดามไว้ด้วยมา
Dominance of Triple H,
อะไรอะไรนะ อืม
and as expected, Triple H thriving right now.
อืมอื ม อืม กระทืบเออมามา
Dictate the pace and tempo of this matchup.
จับมา ทำไมมานี่ โอ้โหโดนอีกแล้ว
It's all about the game right now.
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยเจอเวียง จับอะไรอ่ะแกนี่โค้ดลายสวนมามามาเว้ย ฮะ มานี่เตะจับเป็น ดี ดี ที เอาหัวแตกแตกไหมนะเมื่อกี้แดงอ่ะแตกสิฮะจะเหลือซอสอะไรละหนึ่งสองยางมาโชแมนทนได้เว้ยทนได้เว้ย มาดิแม่อัดอย่างเดียวเลยมาโชแมนเจอทิเพชรเป็นชุดๆบ้างมา
Are legal, so
มานี่
this will be a short
ขึ้นไปบนเวทีซะ อย่าท่าเยอะป๋าปาขึ้นไปบนเวที
back into the ring.
ติดตามผลงานนะเดอะเกมมาขอใส่ท่านี่ดีกว่า เอาบิดกลับแล้วขัดขาแล้วทีบเออเป็นท่าพิสดารพันลึกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันแก้ได้แก้ได้อีกแล้วป๋า สาธุขอท่านไคโอชินลงมาเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง โอ้เจอจับยกเป็น back อืม atomic drop เอ้ยได้สีดวงแตกพอดี โอ้ยโดนอย่างเดียวเลยจับเฮ้ยไปไหนไปไหนยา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  อาจกระเทินมาขึ้นแล้วเวียงทุ่มทิ้งอืมเฮ้ยทำไมมันอัดอย่างเดียวเลยอะ ค่าพลังพอๆกันมันอย่างเงี้ยภาคนี้ legend มันยากอยู่นะเราต้องรอจังหวะดีๆพี่น้องเฮ้ยอย่างนี้เป็นต้นครับผมเอาแกเอาแกเจอเตะสวนโดยมาโชแมนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแมนมานี่อู้เยอะอึ้อืมอืมอืม เอาแล้วเอาเฮ้ยศอกบินมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะดีๆฮะ อู้ย ศอกบินเต็มเต็มโหโดนว่ะเฮ้ย เฮ้ย
End of the line for the game.
ยางเออทนทำไมตายได้เออมา
Instinct
โอ้ย
that damn good.
มาชูแมนมานี่มานี่ไอ้หนุ่ม
That kick.
มานี่ไอ้หนุ่มจับไปนู่นไปด้วยปาปาไปเดี๋ยวปารากไปนู่นโอ้โอ้ยหัวแตกเหมือนกันแล้วเฮ้ยเอออะไรน้องหนาเหรอเลือดคังมันออกมานี่โชกดิเออหืมหืมโชกไปอีกทีเป็นท่าชุดมา จับเวียงเอาไปไหนเจอ reverse reverse เจอจับเอา power slam สวนเถอะ ถือเพจบอกกูสาฮึดสู้นะ เอาเอียเอาเอียขึ้นเชือกอีกแล้วป๋าเหินหาวอีกแล้วป๋า ใจเย็นกระโดด frog splash เออ splash ลงมาถือเป็นโอ้ กระอักเลือดนะกู กระทืบอีเออ โอ้ยโดนเยอะว่ะเฮ้ย ทำไมมันเก่งอย่างนี้มันเก่งอย่างนี้โอ้ยกริงหลบแป๊บพักเลยก่อนมาชแมนมันกบกบ มาชแมนกบกบ
Opportunities.
กบฝัง อืม
He leaves the ring, but he could lose this match.
ติดตามผลงานให้ใจเย็นป่าไม่ให้ผมพักบ้างเลยเหรอฮะเออฮะ จับขาแรงหนาฮะเตะก้านคอสิฮะเกะก้านคอสิฮะวันนี้
Tomorrow.
มันเป็นอะไรนักหนาฮะ
The game that far without getting some retaliation.
ไปขึ้นไปบนเวทีไปฮะ อี ขอขึ้นเชือกมั่งนะเหินหาวเนี่ยผมขอเหินมั่ง มาชูแมนบอกอะไรนักหนาเฮ้ยวิ่งไปสวนอื้อหือแล้วทิ้งกลิ้งลงมามาอย่าโซนไอ้หนุ่ม กระทืบอีกเออเอาเข้าไป เออเออแก้ทันอะไรนักหนาเขาจับกระตุกแขนเนี่ยเออ
See that coming,
มา
but he still has more work to do to get this fully in his favor.
ขึ้นมา ขึ้นมาดิ มาโชแมนละนี่ใครจะเป็นราชาชูรสให้ได้เลยมา
Features off their face
อืมอืมเอาหน้าขูดกับเชือกซะเปิดแผลแตกต่อมา ลุกขึ้นมาป๋าอืมผมทนมานานแล้วจับ front face lock แล้วก็ยกขึ้น suplex อืมมามามา
The game.
โอ้ดิ King of King you know เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโดนอีกแล้วโดนเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มัวแต่แอค ยางได้แค่สองโอ้โหเผลอไม่ได้ฮะพี่ส่งรอบตัวทีบหืมเฉียวเฉียวตบไม่โดนอีกเจอจับยกอะไรข่วนหน้าดิเออหืมหืมมันอะไรนักหนาฮะฮะโมโหแล้วต่อยอีก
Punch is gonna now
จับเวียงไปนู่นเจอ reverse
cross the
เอ็กเออมาจับเข่ากระแทกหัวมามาฮะ
He's going
เฮ้ยกดมันซะเลย หนึ่ง สอง ได้แค่สองได้แค่สองเว้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรนักหนาป๋าเออป๋ายังไหวป๋ายังสวนครับโอ้ยเหนื่อยวิ่งไปโคตรอะไรอือ โอ้ยกระทืบไม่โดนเว้ยจับมานี่เป็นเข่ากระแทกหัวเออมานี่แล้วไปกระแทกไปมาขอใส่ spinebuster หน่อยเสริมเวียงเด้งเชือกมานี่ ขากลับนี่เป็น spinebuster มา เฮ้ย อืมเตะเสียบเข้าล็อกนี่เพชรดีกีดีกว่าหมดเรื่องหมดราวฮะ เพชรดีกีเออ เฮ้ย
Execution from the game.
เฮ้ย มานี่เอ้ยเอามาชแมนโอ้โหยังสวนกลับได้อีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาชแมนเจอ clothesline เอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว โดนอีกแล้ว เอาอะไรอะจับยกขึ้นสแลมอืม เอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วพี่น้องพี่น้องอย่านะอย่าอย่าแก้ทันแก้ทันพี่น้อง อู้ย เอ้ย
Did Randy just close this out?
โอ้โห โอ้พลังเฮือกสุดท้ายของชีวิตนะฮะโอ้ยมาโชแมนบอกเฮ้ยทนได้ใช่ไหมดอกแรกทนได้ดอกสองนี่จะทนได้ไหมเฮ้ยแก้ดีๆนะเพื่อนน้อง แก้ดีๆเฮ้ยโอ้โหแก้ไม่ทัน สองทีติดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าแพ้นะ โอ้โหแพ้เลยฮะถึงแพ้ทิปเปิลเฮด โอ้โหนิดเดียวเองอะโถ เอ่อผู้ชนะได้แก่ Macho King Randy Savage เนอะ อู้เยอะก็ต้องยอมรับนะฮะโอ้โหโดนสองดอกขนาดนี้ทิปเปิลเฮดทนได้ก็ เก่งแล้วฮะแต่เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบยกไหล่ทันแล้วนะเออ จอยมันไม่ดีจอยมันไม่ดีเฉยๆนะ <laughs> อ่าก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะถ้าใครชอบก็สามารถคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้ออ่ายังไงก็ขอให้เดินทางกันปลอดภัยนะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ